อ่าตัวแล้วกันพี่น้องเลยลงกับเอื้อยไป เอื้อยเพิ่นไปใช้นี่เนาะ หาเอื้อยบ่เห็นบาดนี่เอาพี่น้องเลย ลงกันแล้วบาดนี่ อ๋ออยู่พี่ นึกว่าเพิ่นไปซื้อใส่พี่น้องเลย เกือบหาเพิ่นบ่เห็นเนาะ โดย หาเพิ่นบ่เห็นก็สิเพิ่นว่าตลาดนี้เด้อว่าซั่นว้าวเพิ่นบ่เคยมาตลาดเชื่อเนาะ <laughs> สายนี้ก็สิได้ว่าคือ ซื้อซื้อน้ำ พี่น้อง โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับนุ่นนี่สาวลาวเส้นเก่าเส้นเคยพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้สาวนุ่นนี่ก็ได้มาเที่ยว ตลาดพี่น้อง ตลาดเซโนเนาะพี่น้องโดย มาส้มกันว่าสาวนุ่นนี่ มาอย่างเนาะตลาด <laughs> พี่น้อง มื้อนี้สาวนุ่นนี่ก็ พากันมาตลาดกับ อ่าเอื้อยเพิ่นเนาะสบายดีนะ สบายดีเออเอื้อยเพิ่นก็อ้าแต่จ่อยดีเนาะ อ่ามื้อนี้พาเอื้อยเพิ่นมาเที่ยวตลาดได้พี่น้อง เคยมาจักเทื่อแล้วตลาดนี่ บ่เคยมาบ่เคยมาจักเทื่อเนาะโดย อ่า ผมบ่เคยมาตลาดจักเทื่อเพิ่นน่ะ มื้อนี้ก็เลยพาเอื้อยมาเที่ยวตลาดมื้อนี้เนาะ เอื้อยของสาวนี่ ท่านเบิ่งก็คักกับไผก็ว่าสาวนี่เป็นเอื้อยพี่น้อง
ซื้อหยังเอื้อย
ไปย่างไปเรื่อยๆ มีว่าสาวนี่พาเพิ่นมาอย่างนั้น เพิ่นสิแวะห้านใดเนาะ เบิ่งห้าน ไปย่างไปย่างไปเรื่อยๆ โอ้หาโทรศัพท์เนาะพี่น้อง มีเงินอยู่บ่นี่เนาะ พาเอื้อยเพิ่นมามื้อนี้ เพิ่นอยากมาเที่ยวตลาดได้พี่น้องเลย บ่เคยมาจักเทื่อเพิ่นว่ะ เช้านี้ก็เลยพาเพิ่นมาเที่ยวตลาดพี่น้อง เออ ก็สิแวะเข้าห้านนี้เลยเพิ่นว่ะ เข้านี้แหละ พาเอื้อยมาซื้อโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเนาะโดย เดี๋ยวเอาดุนเลย
นี่ได้ราคาประมาณเท่าใดสอง
อ่าราคาล้านปลายเนาะ
ล้านปลายเนาะล้านปลายเนาะ
เลย
ตัวนี้จะเป็นอ่าล้านหกแสนเก้าสิบเก้าจะได้เป็นแรมสามความจำหกสิบสี่กิก
อืม แบบแบบล้าน อ่าล้านสองล้านสามบ่มีบ่เอ่ย
ล้านสองล้านสามแต่จะเป็นมือสองนะ
อ๋อ
ถ้าเป็นมือหนึ่งแล้วเริ่มต้นแล้วล้านล้านหกแสนเก้าสิบเก้ากระเทินเอาแล้วคือบ่ตื่มเอามือหนึ่งเลย
ตอนนี้ ตอนนี้สาวนี้ก็ได้ออกมาพี่น้อง ออกมาจากห้างลืมสำมะโนครัวพี่น้อง โดย หาเพิ่นเอื้อยมาซื้อเอื้อยให้โทรศัพท์ ไป มาซื้อโทรศัพท์ให้เอื้อยเนาะพี่น้องโดย เมื่อยพี่น้อง หันใจบ่ทันพี่น้องเลย ลืมสำมะโนอยู่รถ เนี่ยเอื้อยเพิ่นอยากได้โทรศัพท์พี่น้องเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เด่น เพิ่นให้ พามาซื้อโทรศัพท์ ให้ส่วนนี้พามาซื้อโทรศัพท์เนาะโดย อันนี้ก็เออตอนเพิ่นเฮ็ดทางใหม่เนาะโดย อันนี้ก็เที่ยวสบายได้พี่น้องเลย ตลาดสินูเขาก็เริ่มพัฒนาแล้วพี่น้อง แม่ค้าพ่อค้าก็หลาย เอาไปย่างมาคิวรถพี่แหละมาเอาสมโนก่อนเนาะโดย เดี๋ยวสมัยนี้ก็ยังสิไปซื้อของต่ออยู่แต่ว่า ตอนนี้ซื้อโทรศัพท์ให้เพิ่นก่อนเนาะ ตอนนี้เอื้อยก็ถ่ายอยู่ ห้านเพิ่นแหละ เออ อยู่คิวรถพี่น้อง ไป ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปห้านกันต่อไป เนี่ยตอนนี้ก็ยาวมาฮอดพี่ละ หาว่าสิซื้อ ตัวอ่า ล้าน ล้านห้าแสนก็ตอนนี้บ่มีเงินพี่น้องเอ้ยบ่มีงบพี่น้อง งบเพิ่นก็ประมาณล้านสองล้านสามพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเอาเป็นมือสองซะเนาะเด้อเอ้ย คนเที่ยวตลาดลายพี่น้องแต่เช้าเนาะ หันใจบ่ทันพี่น้อง <laughs> โดย หันโทรศัพท์เพิ่นก็ลูกค้าหลายพี่น้อง โอ้เนาะอยากได้ตู้เสื้อผ้าแล้วพี่น้องเลย ตู้แช่เย็น บ่มีเงินเนาะ งามอะดี ให้ห้านเพิ่น เอื้อยเพิ่นก็ม่วนม่วนเลย อ่าตอนนี้สาวนี้ก็ได้เดินออกมาจากห้านเพิ่นแล้วพี่น้องเลย เนาะทางเอื้อนเพิ่นเอื้อยเพิ่นก็ใจดีใจดีพี่น้อง สาวนี้ก็มาตั้งอีเมลนำพี่น้องเลยตั้งบ่เป็นตั้งเบอร์นำเนาะโดยอ้าลืม อ่าให้เราสมัครเน็ตให้นะวะ ลืมเลย อ่าพี่น้อง แต่รุ่นงามๆเนาะอือสาวนี้สิมีโอกาสได้บ่นี่เนาะ เป็นไง ได้แต่เบิ่งพี่น้อง ออกใหม่แล้วนี่ออกใหม่ล่าสุดนี่ ทางลูกค้าเพิ่นก็หลายหลายพี่น้องเลย โดย เนาะอืม ล้านห้าล้านสี่ก็มีพี่น้องเงินบ่พอ เอาล้านอ่าเอาล้านเดียวเนาะ โดยเอาเป็นมือสองวันนี้เพิ่นจะซื้อเป็นมือสองพี่น้อง นี่ได้โทรศัพท์ <laughs> ดีใจได้เนาะว่าซั่น ดีใจได้ได้โทรศัพท์ใหม่เลย อันนี้รอเพิ่นเติมเน็ตให้ก่อนเนาะ โดยอันนี้ก็ย่างออกมาแล้วพี่น้องโดย ย่างออกมาก็ เพิ่นก็ดีใจแล้วเนาะเพิ่นที่ได้โทรศัพท์ใหม่พี่น้องเลย เพิ่นอยากได้ตั้งแต่นั้นโดนแต่บ่มีโอกาสพาเพิ่นมาพี่น้องมีเวียก ตอนนี้มีเวียกเนาะโดย พาไปซื้อเสื้ออีกบ่ ไปซื้อฮะ ห้านทองน่ะเอาบ่ทอง <laughs> ให้เงินแน่เนาะพี่น้องโดย หักว่าอีหยังก็เอาเอาเขามีเงินเนาะพี่น้องโดย ไปแล้วส้มกันเดี๋ยวสิไปซื้อซื้อหยังมันเนาะ ไปซื้อหยังมัน ซื้อบ่ยา ยา เดี๋ยวตอนนี้เด็กเขาหั่นยากันเนาะ หั่นยามีอย่างนี้ ส่วนนี้ก็ไปซื้ออย่างบ่มีเงิน อยากเอา เอาเราตลาดก็พอถ้าสูงเสือก็งามเหมือนเนาะ บ่มีเงินเนาะ รถถีบพี่น้องอืมก็รถถีบจ้ะ มันติดตัวงามโอ้ยแถมอันนั้น โอ้ นี่พี่น้อง ซื้อยา อ่าบำรุงพี่น้อง ยาบำรุง จอยแห้งครอบครัวฮะ ครอบครัวสาวนี้ก็มีแต่คนจอยๆเนาะพี่น้อง เลยซื้อยาบำรุงมากินพี่น้อง ห้าสิบเนาะ แล้วทหารทองกัน เอาซื้อยังมากินมานี่ เอาว่าปฏิ เอาปฏิก่อนเนาะ เห็นสาวนี่ก็ซื้อปฏิพี่น้อง ซื้อปฏิมากิน ตอนนี้ก็สิพาเอื้อยเพิ่น ไปหาเลาะเบิงเสื้อผ้าพี่น้อง จะได้เสื้อเนาะเลย ผูกกระเป๋าเกิดมาตั้งงามเลยเนาะ หาเลาะองก่อน นี่แบบนี้นี่แบบนี้ก็งามเลย ฮะ
งามไหมค่ะ ก็ให้มาเจ๊ตัวนี้สองแสนห้า
สองแสน เพิ่นก็ได้เสื้อแขนยาวตัวหนึงน้อง เสื้อแขนยาวตัวหนึงไปเอาหยังอีกบ่ เดี๋ยวสิซื้อยาสระหัวก่อน ตอนนี้ก็ข้างหน้าเพิ่นก็ดูดปลาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกจากตลาดซ้ำ เอาละอ้าวตะแหวนเงินแหวนคำพี่น้องเอ้ย เห็นนะ โอ้ย ทางนี้ซื้อยาสระหัวก่อนเนาะเลย เอาแต่ยานวด
มีเงี้ยใส่กับไปพวกเคยอยู่แผนการ
นี่ก็ตลาดนะพี่น้อง อ่า เลาะเลาะไปเลาะมานี่สองสามอย่างนี่ก็เบิดสองสามแสนพี่น้องเลย
นี่ก็ ประมาณ
ซื้อเนาะ ส่ง สินเสื้อไหมอ้าวเต้างามอยู่เนาะ ใส่ออกงานพี่น้องเลย จ้ะ แต่สาวนี่ก็บ่มีงานเนาะ โอ้ส่งเสื้อ ส่งเสื้อทางนี้ก็งามเด้ทางนี้เนาะหากบ่ได้เลาะเราพาเรามาเลาะทางนี้ โอ้ กระเป๋ากระเป๋า จักใส่ ทางใดเลย ทางเทนี่บ่
แม่ซื้อหยัง ส่งเสื้อไปซื้อบ่มื้อนี้ค่ะ เป็นงามเอาแบบนี้ก็ได้มันหนุ่มยืดธรรมดา
นี่เด้นี่ นะพี่น้อง อ่าแต่สาวนี้ก็ได้แต่เบิ่งพี่น้องบ่มีเงินซื้อเนาะ ไป ซื้อสองสามอย่างเบิดสามสี่แสนนะพี่น้องของตลาดก็แพงอหลีเนาะ ทาง ทางเอื้อยเพิ่นก็เบิดหลายเติบได้ทางเอื้อยเพิ่นก็เบิดล้าน ล้านหนึ่ง สองสาม อ่าล้านสามแสนเนาะโดย เบิดไปแล้วล้านสามแสนพี่น้องส่วนอันนี้ก็เบิดไปแสนปลายพี่น้องเลย ของตลาด ทางเขาเมเพิ่นก็ดูดปลาแต่ว่าเพิ่นดูดปลาแล้วไปจักเนาะ ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ออกจากตลาดซ้ำ ตอนนี้สาวนี่ก็สิพากันเมื่อพี่น้องเลยยังไม่ได้กินหยังหรอกมาพากันมาตลาดก็บ่ได้พากันซื้อหยังมากินเนาะมีเงินพี่น้องเลย <laughs> เดี๋ยวก็แล้วก็สิซื้อหยังเมื่อตอนเพิ่นอยู่เนาะตอนมันก็สิเป็นปะเตนี่นะพี่น้องเลย <laughs> โอ้ปวดมวยก็อืมนะตลาดเนาะของหลายพี่น้องเงินบ่พอว่าซั่นจากเมาตลาดอยู่นะเงินบ่มีบ่ซั่น <laughs> ว่าเดี๋ยวว่าหยอกเด้อพี่น้องส่งก็มีเด้อส่งก็งามเนาะเนาะอืมไปสินั่นบ่เอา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 รถเขารถก่อน
ฮะ
ไปซื้อได้ไปซื้อนั่นก็พอบ่เงินน่ะ
รออยู่แล้ววะ
พอบ่พอสิเอานั่นให้เงินให้เดี๋ยวไปเอารถก่อนฮะ
ขายแค่
เอาย่างเข้าไปนี่นี่ย่างหมดปะเตนี่ก็มีแหละห้างขายกาแฟวันนี้ก็สิมาเอารถพี่น้องสิพากันเตรียมเมื่อพี่น้องเลยส่วนนี้ไปซื้อหยังมากินเลยเนาะอ่าจะซื้อหยังมาฝากเพิ่นนี่ดีนะพี่น้องซื้อน้ำมันอีกเลยนี่อืมไม่ยังกินเนาะก็ต้มขนมก็บ่เอาแล้วบ่มีเงินพี่น้อง <laughs> แต่เจ้าอ่าแต่พอได้เออตัวแล้วกันพี่น้องเลยลงกับเอื้อยไปเอื้อยเพิ่นไปใช้นี่เนาะหาเอื้อยบ่เห็นบาดนี่เอาพี่น้องเลยลงกันแล้วบาดนี่อ๋ออยู่พี่นึกว่าเพิ่นไปซื้อใส่พี่น้องเลยเกือบหาเพิ่นบ่เห็นเนาะโดยหาเพิ่นบ่เห็นก็สิเพิ่นว่าตลาดนี่เด้อว่าซั่นว้าวเพิ่นบ่เคยมาตลาดเชื่อเนาะ <laughs> สายนี้ก็สิได้ว่าคือซื้อซื้อน้ำพี่น้องอืมเห็ดของเขาล่วงพี่น้องเห็นอยู่บ่เนาะเฮ้ยทางนี้ซื้อยังหลายแท้นี่ซื้อกระปุ่นบ่ได้ซื้อกระปุ่นมาให้แม่ฮะ
เฮ้ยมันมาตกบ่ เห็นว่าเห็นอยู่ว่า
อ่าคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพาเอื้อยมาเที่ยวตลาดพี่น้องอ่าช่วงนี้ก็สิพากันเมื่อบ้านตอนนี้แวะซื้อน้ำมันพี่น้องเลยโดยสุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะโดยสบายดีแล้วสบายดียามแน่ <laughs> วันนี้เพิ่นก็ได้โทรศัพท์กับอันเสื้อพี่น้องเลยโดยคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบายพี่น้อง